สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เครื่องยนต์ สามพัน ดี โฟร์ ดี ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ Toyota Hilux Sport Rider เครื่องยนต์ สามพัน ตัว G เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ปี สองพันสาม ค่ะ เป็นตัว common rail นะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังค่ะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะ ลายไม้ค่ะ รถสวยน่าใช้มากๆเลยนะคะ เกียร์ออโต้และได้ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าค่ะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ รถสวยน่าใช้มากๆเลยค่ะ ราคาโปรโมชั่นนะคะ ตั้งขายที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ขายเงินสดนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากจัดไฟแนนซ์นะคะ โทรปรึกษาเราได้เลยนะคะยินดีให้ข้อมูลนะคะ กว้างขวางนั่งสบายเบาะสามแถวนะคะ สภาพสวยมากๆเลยค่ะ ราคาตั้งไม่แพงนะคะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้เครื่อง ดี โฟร์ ดี ไปด้วยนะ เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูค่ะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยค่ะ ขนของได้เยอะค่ะ พร้อมลุยค่ะ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวเปิดระบบเซ็นทรัลล็อกก่อนค่ะ น่าจะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ เปิดด้านหลังไม่ได้ รถสวยค่ะ ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีจมน้ำ body สวยนะคะ นี่ค่ะ เปิดด้านหลังได้แล้วนะคะ กว้างขวางนั่งสบายค่ะ ราคาเบาๆ ไม่แพงนะคะ ได้เครื่อง ดี โฟร์ ดี common rail ด้วย ประหยัดสุดๆเลยค่ะ พร้อมลุยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ หายากมากๆเลยนะคะ Sport Rider สภาพดีแบบนี้ สีก็เป็นสี two-tone นะคะ แอร์เย็นขับดีพร้อมใช้เลยค่ะ Toyota Hilux Sport Rider นะคะ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ G เกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อ คันนี้ปี สองพันสาม ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ